สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อนี้เรามากินเส้นอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ เส้นนี่ค่ะข้าวเปียกเส้น มามามากินนำกันนะคะข้าวเปียกเส้นก็ต้มแบบจืดๆคือเก่านะคะ ธรรมดาพี่น้องค่ะนี่ค่ะ กินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ มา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  ใส่ไข่ แซ่บพี่น้องเอ๋ย คนหมักเนาะ คนหมักละแซ่บ ค่ะ ไผไผบ่ชอบกับบ่แซ่บ แซ่บครับ อืม กลับละติ อุ้ยไฟมาเมื่อวานนี่ <laughs> คุยกับน้องทราย น้องทรายมา เอาปลามาให้พี่น้อง ปลาข้อ โตบักไง ต้มแบบง่ายๆไม่ได้ต้มแบบยุ่งยาก กินก็กินแบบง่ายๆ ไข่ลวก อร่อยขนาด สระผมใหม่ สระผมใหม่ผมยังบ่แห้งพี่น้อง หิวข้าวแห้ง อืม ตะเกียบยังบ่ได้ซื้อ <laughs> ยังบ่ได้ซื้อตะเกียบ หมดแล้วยังบ่ได้ซื้อ อืมแซ่บแซ่บ กินกำลังแซ่บๆพี่น้อง มามามาแซ่บน้ำกันเองนะ อืม แซ่บ เกี้ยงตับพี่น้องเกี้ยงตับ ยังหิวอยู่ มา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 บัดนี้พี่น้อง แกงเห็ดเพาะได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย แกงเห็ดเพาะแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ แกงเห็ดเพาะนี่แหละนี่ โอ้โห อืม ใส่ปลา อืม แกงเห็ดเพาะใส่ปลาพี่น้องเอ้ย หมดความสิว่า แซ่บคัก ปลาเอือบ ปลาเอือบหรือปลามักพี่น้อง อืม บ่ให้เว้า เรื่องแซ่บเห็ดเพาะนี่กินปีละเทื่อก็พอแห้งล่ะ ซื้อสามขีด อืม ราคาบ่ให้เว้า ซื้อหมูได้เป็นโลโลสองโลพู้นล่ะ กินหมายปีไว้ ปลามักเวลาเราอั่น มักเรียบร้อยแล้วเรามานึ่งหรือมาทอดเนื้อสิแน่นๆพี่น้องเอ้ย คักอยู่ อืม
คุณ มาเอาคนยาหรือแม่อาบน้ำหา ไม่ ก็พวกปลามาขายหน่อยพ่อพูน